ครับ ยังมีทำอยู่ก่อนแม่บ้านแม่บ้านเอาเชิญครับ แม่บ้าน สนาหนองผำ มาออกมาแม่บ้านสนาหนองผำ
ทรงผุดเกี้ยงเลยเนอะ
ทั้งหมดเลย
ทรงเกี้ยงเลยเนอะ
เอาป้ายาแม่เจิญนำทีม มาแม่บ้าน แม่ล่าไอ้เอาหน้าออกมาหมดอะ แม่บ้านทั้งหมดเลย ว่าวอ่ะห่มกำเดียวก็ขึ้นห่มขึ้น สมัยแต่ก่อนเนี่ยห่มกันนี่ที่สายเสี่ยงไปสองอันก็มาขึ้นมันจะได้อ่ะ ห่มกำเดียวเผลอเร็วไปหาขึ้นไปแล้วน่ะอ๋อปตันหันสักคำ ดู อ้าวขอบคุณมากแม่บ้านหมดแล้วเนอะไม่อยู่ก็ หมดแล้วนะครับ อ้าวหมดแล้วเดี๋ยวเราช่วยกัน เคลียร์พื้นที่กันรับสถานที่จะได้ทำพิธี นะครับวางผ้าบังสุกุลนะครับและก็ ผ้าไตรบังสุกุลนะครับ
นี่กะควรสีเปิ้ลเอานะเออน่าจะปีขนาดนี้นะนี่กะเปิ้ลเขาควรสีอ่ะ
ในส่วนของผ้าบังสุกุลธรรมดานี่เราใช้เบอร์เนาะ นะครับ จะขออนุญาตใช้เบอร์เอานะเนอะ
ก็ จบวะ
ใครที่มีเบอร์นะครับมีเบอร์มีบัตรเตรียมไว้นะครับ
แน่นอนนะ
อย่างล้ำเลยคอยกันเนาะ
แต่ถ้าโดนของโอฮูนี่มาได้ชื่อมาได้ชูรสน้อยแล้ว